อ่ามาค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะ คลิปนี้นะคะ คุณพ่อตั้งเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าพี่ป๊อปกินห้าคำห้าคำไม่ต้องกินนม เอ้ยต้องกินนมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง แล้วก็ถ้าสิบคำไม่ต้องกิน อันนี้สิบคำค่ะ คุณแม่ทำข้าวเหนียวไว้ให้สิบคำ พี่ป๊อปเลือกว่าพี่ป๊อปจะกินกี่คำอ่ะเริ่มเลย
เพราะ เพราะพ่อมี Go Master ไอ้
คืออะไร
มีรางวัลพิเศษให้ด้วย ถ้ากินคำเดียวกินนมจืดกล่องหนึ่ง
<laughs> นั่นคือรางวัล
กินคำเดียวกินนมจืดกล่องหนึ่ง
เออใช่
เอาละ
แค่คำเดียวเองนะ
แต่ถ้ากินห้า
แล้วก็ไปหยิบนมจืดมา
แต่ถ้ากินห้า
ให้กินให้กินห้า
กินห้าก็นมเปรี้ยวหนึ่งหนึ่งกล่องนม
หนึ่งกล่องหนึ่ง
นมเปรี้ยวเล็กเลือกเลือกเอง
โอเคไม่กินเลยไม่กินนมเลย
อย่าเล่น กิน การ
กินข้าวกินกลับด้วยสิ
กินกลับด้วยสิ สองละ
<laughs>
เหมือนข้าวเหนียวเลยอ่ะ
อะไรนะคะหวนข้าวจี่
เหมือนข้าวจี
ก็ข้าวเหนียวทำจากข้าวจี่
ก็มันจะไม่จีไงเพราะวันไหม้ไปแล้วนะ
เออ
ว่า
ป๊อปใจร้ายกับแม่เกินไปละ
อะไรวิน เอาเนี่ย
ผัดหมูแม่ก็อร่อยนะ กวินกินไปตั้งหลายคำ
ไปไหนกันวิน
ข้าวหายไปกี่คำละ สองสี่หกเจ็ด
เพิ่งแปรงฟันเสร็จเลย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กวินนับ
เล่นได้
ข้าวหายไปสามคำ
ไม่หมุนอยู่ไม่หมุนเปิดอยู่พ่อเปิดอยู่พ่อร้อนพ่อร้อนกวินครับ
สามคำแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่กินหมูเหรอเมื่อกี้ พี่เมย์ไม่กินหมู
กิน
เอากิน อ่ะ หมูแม่อร่อยไหม
วาย
วันนี้หมูแม่อร่อยนะ โอ้ยมันแรงเกินไปอ้วน สู้
ฝืดคอ
ฝืดคอเอาน้ำให้หน่อยค่ะ
กิน กินไม่ลง
โอ้ย เยอะเงื่อนไขเนาะเราเนาะ
กับข้าวด้วย
หนูไม่ได้กินกลับเลย พอดีเป็นคนรีบค่ะ
สอง สี่ หก โอ้ย เพิ่งจะกินไปสี่คำ <laughs> กี่คำแล้วคะพี่ป๊อปคะ
อ๋อ
ข้าวไม่ลดแล้วค่ะ
ไปก็ได้นะอยากได้เงิน
ข้าวไม่ลดเลยค่ะ
อัน
คอนดัก ข้าวไม่ลดเลยค่ะ พี่ป๊อปคะ ชีสยืด นี่ก็พูดไป
ว้าว
ว้าว จะให้พี่ป๊อปกินไหมวันนี้ คอนด็อก
อืมจะไม่อยาก
ไม่อยากกิน โอเค
กินขนมปัง
กินขนมปังวินกำลังกินครัวใช่ใช่วินกำลังกินขนมปัง
ใช่กินขนมปัง ขนมปัง
กินครัวซอง
พยายามที่จะพีเอฟ
โอ้ my god เหลืออีกแค่สี่คำเอง ถ้ากินคำในมือหมด <laughs> คุณพ่อห้ามช่วยพี่ป๊อปนะ
ขอโทษ รถ มัด
แบบสายแล้วนะแปดโมงแล้ว
สามละ
เจ็ดโมงอ่ะ
แต่ดูอีกทีเออหกโมงเองเอาหกโมงครึ่ง
เหลืออีกสาม
แหมมันติดเรียนไม่เห็นไม่เห็นสดชื่นอย่างนี้เลย
<laughs>
เอาไว้ถึงต้องตีห้าปกติเราตื่นหกโมงเจ็ดโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรียนห้าไปครับเป็นห้าสิบ
คุณพ่อ <laughs> กวนใจ
ฮะข้าวเหนียว
ไม่ไม่ให้ช่วยไม่ให้ช่วยอย่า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 เล่นมุกนี้แม่รู้
ลืมลืม
<laughs> ถ้า <laughs> มาเอาไปได้ไหมเนี่ยไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยฮะ
อย่างไร Kawin
ก้อนกลมๆเนี่ยเอาไปได้ไหมเนี่ยฮะ ก้อนกลมๆเนี่ย สู้ สู้จ้ะ สู้เนาะ
เอา
โอ้ย แม่ว่าป๊าป๊า challenge พี่ป๊อปน้อยเกินไป
อ่า
แค่สิบคำเองอะ อ้าว
เป็นอะไร
โอ้
เมื่อกี้เหลือสอง
นี่ไง
แต่มันเปลี่ยนตอนได้
ไม่ได้นะ โอเค ไออีกคำหนึ่งก็ได้กินแค่นมเปรี้ยวละ
ไม่เอา
เออลอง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 
ทำไมเนี่ย
ลองลองลองของ
<laughs> ดูดูดู กวนใจ
นี่เนี่ย
อ่าครบ good
เออ
โอเคแล้วนะ complete
เออ
<laughs> mission complete แล้ว
เอาเหรอ